ทำ IF ให้ lean ไว พยายามอย่าหลุดในช่วง fast ช่วงเวลา fasting นะคือช่วงเวลาที่เราต้องงดอาหาร พูดง่ายๆว่าเราต้องงดการเติมพลังงานให้กับร่างกาย เพราะมันเป็นช่วงเวลาทองที่เราจะเปิดโอกาสให้ร่างกายของเรานะคะ ค่อยๆลดระดับอินซูลินลง จนร่างกายของเรานะคะ ค่อยๆไปใช้ไกลโคเจน เมื่อไกลโคเจนลดระดับต่ำลงแล้ว กลไกในร่างกายของเรานะคะ ก็จะค่อยๆไปดึงเอาไขมันสะสมเดิมมาใช้เป็นพลังงานทำให้เจ้าของกายหยาบค่อยๆผอมลง แต่ถ้าเราบังเอิญอุยตายหิวมากเลยไม่รู้จะทำยังไงดีเอาไปกินถั่วอัลมอนด์สักเม็ดหนึ่งอย่างนี้นะคะ เท่ากับเราหลุด fast ในช่วง fast แทนที่ร่างกายของเรา ซึ่งอาจจะกำลังใช้ไขมันสะสมเดิมอยู่นั้นก็หยุดใช้ เพราะว่าเจ้าของกายหยาบนั้นได้ป้อนพลังงานใหม่เข้าไป เขาก็เปลี่ยนช่องใช้พลังงานอุ้ยมาเอาอาหารใหม่ที่เราป้อนเข้าไปไปใช้เป็นพลังงานแทนทันทีทำให้เราหลุด fast ถามว่ามันจะเป็นอะไรไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย แต่ถ้าไหนๆเราทำ IF แล้วออสการ์ก็แนะนำว่าควรที่จะกินอาหารและเครื่องดื่มในเวลา feast ไม่ควรที่จะมาหลุด fast บ่อยๆ เพราะถ้าหลุด fast บ่อยๆ คุณผู้ชมทำแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นผล พอไม่เห็นผลก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ IF มันไม่ work เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย IF ถ้าทำถูกวิธีเนี่ย work แน่นอนเหมือนที่ออสการ์ทำมานะคุณผู้ชม แค่ 9 เดือนเท่านั้นหายไป 20 กว่าโลคุณผู้ชมค่ะ ขอให้ทำให้ถูกวิธีพยายามอย่าหลุดในช่วง fast สิ่งที่ดื่มได้ในช่วง fast นะคะ ได้แก่ น้ำเปล่า ชาต่างๆที่เป็นใบชาจากใบ เช่นชาเขียว ชาอัดสำชาเออร์เกรย์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ชาอูหลง ชาเจียวกู่หลานอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็กาแฟดำ ชากับกาแฟเนี่ยห้ามเติมอะไรลงไปนะคะ สารให้ความหวานยาหวาน monk fruit ครีมเทียมนมอะไรพวกนี้ห้ามใส่นะคะ ได้แค่ตัวชากับน้ำเท่านั้นนะคะ กาแฟกับน้ำอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ ACV Apple Cider Vinegar CCV ก็ดื่มได้ Coconut Cider Vinegar ดื่มได้นะคะ โซดาที่เป็นน้ำอัดแก๊สไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นดื่มได้ เกลือชมพูได้นะคะ แต่ก็คงไม่มีใครเอาเกลือมาตักกินนะคะ มันเค็มถามว่าเกลือชมพูเนี่ยเขาทานกันยังไง บางคนเนี่ยนะคะเขาก็ ช่วง fast แรกๆบางทีเขายังไม่ชินนะเขาก็อาจจะเติมเกลือชมพูลงไปในน้ำเล็กน้อยนะเพื่อ balance แร่ธาตุหรือว่าจะเติมเกลือชมพูลงไปใน ACV หรือ CCV ก็ได้แต่ ACV กับ CCV เวลาดื่มเนี่ยนะคะจะต้องผสมน้ำด้วยห้ามดื่มเปล่าๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวคอมันไหม้นะคะอยากผอมด้วย อย่าลืมกดติดตามช่อง Life GO LEAN ไว้นะคะ